สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลมทุ่งอยู่ที่สวนลมทุ่งสองครับ เพื่อนๆที่ติดตามลมทุ่งมาคงจะทราบว่าลมทุ่งมีโครงการที่จะปลูก มะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทย หกสิบห้า ต้นนะครับ วันนี้ลมทุ่งพาเพื่อนๆมาอัปเดตการปลูกมะขามเทศของลมทุ่งว่าตอนนี้เขาเจริญเติบโตไปได้แค่ไหนแล้ว เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือต้นมะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยที่ลมทุ่งปลูกครับ อ่าเพื่อนๆครับ ตอนนี้เขาสูงประมาณศีรษะของลมทุ่งแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นที่โตเร็วที่สุดในสวนนะครับ ต้นอื่นก็จะมีเล็กกว่านี้ลดหลั่นกันไปนะครับ แต่ที่ลมทุ่งดีใจมากๆ เพื่อนๆดูครับ เขาออกดอกครับเพื่อนๆ แล้วดอกดกมากครับ อ่า อันนี้คือดอก อันนี้คือดอกตูมนะครับ ซึ่งอีกไม่นานก็จะบานแล้วก็จะเริ่มติดลูก เพื่อนๆครับ และนี่คือสิ่งที่ลมทุ่งอยากอวดเพื่อนๆครับ มะขามเทศพันธุ์เพชรนมไทยของลมทุ่งตอนนี้ ติดลูกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ อัตลักษณ์ของเขาก็จะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวลมทุ่งจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะครับว่า พอเขาแก่เขาสุกจะเป็นอย่างไร แล้วก็ชิมแล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆ ทราบครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือความภาคภูมิใจของลมทุ่งที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆครับ มะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยของลมทุ่งตอนนี้ ติดดอกออกลูกและสูงประมาณศีรษะลมทุ่งแล้วครับเพื่อนๆ